Suzuki ciaz 1.2 GL ปี 2018 ราคาขาย 259,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 4,400 บาทเท่านั้น คันนี้ลูกค้าเดิมใช้มาน้อยมากๆ ไมล์เพียง 79,000 กว่ากิโลเมตร ได้สีน้ำตาล limited แบบนี้เลยไม่ค่อยเห็นในท้องตลาด คันนี้เลยนะคะ ได้รถปี 2018 ผ่อนถูกมากเดือนละ 4,000 เท่านั้น ลูกค้าท่านใดสนใจอย่าลืมติดตามชมในคลิปเต็มกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ Eco Car มือ 2 เกรด A ตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่คันนี้เลยนะคะ สีสวยๆแบบนี้ไม่ค่อยเจอกันเลยนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Suzuki ciaz 1.2 GL รถปี 2018 นะคะ คันนี้รถปี 2018 นะคะ ราคาขาย 259,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ผ่อนเดือนละประมาณ 4,400 บาท ยาวๆไปเลยนะคะ 84 งวด ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 350 คันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งเล็กอีโก้คาร์นะคะ เก๋งไซส์กลาง Vios Altis นะคะ หรือว่าจะเป็นเก๋งไซส์ใหญ่นะคะ ก็คือมีแคมรี่นะคะ มี Accord นะคะ หรือจะเป็นรถกระบะ SUV มีหมดเลยนะคะ รถตู้นะคะ รถใช้งานมีทุกไซส์กันเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 2.79% 48 งวดนะคะ หรือใครอยากผ่อนยาวๆเลยได้สูงสุด 84 งวด เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ รับประกันรถไม่มีตัดต่อโครงสร้างนะคะ เล่มชำรุดสูญหายไม่มีแน่นอนรับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมมานะคะลงในสัญญาซื้อขายให้ลูกค้ากันได้เลยนะ ลูกค้าซื้อรถกับเราไว้วางใจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พามาดูอีโก้คาร์เข้าใหม่คันนี้ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ จะเป็น Suzuki ciaz นะคะ 1.2 GL สีน้ำตาลสวยๆ แบบนี้เลย ราคาเปิดขาย 259,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า คันนี้ลูกค้าเงินเดือน 10,000 บาท ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ที่ร้านมีไฟแนนซ์ให้เลือกมากกว่า 10 สถาบันนะคะ ที่ไว้ให้ลูกค้าใช้บริการนะ อาชีพอะไรก็ออกรถได้นะคะ สนใจติดต่อตักมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0659169359 นะคะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้เลยนะคะ เข้ามาสอบถามคุยกันได้ วันนี้พามาดู Suzuki ciaz คันนี้นะคะ คันนี้นะคะ Suzuki ciaz กระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ทั้งโลโก้แล้วก็ตัวกระจังหน้า ส่วนกันชนจะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย สีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดสีเนียนแนบสนิทแบบนี้เลย ไฟหน้าเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ให้ลูกค้าได้ดูโคมไฟสวยๆใสๆแบบนี้เลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมมีไฟเลี้ยวที่โคมนะคะ คันนี้ผ่อนเดือนละ 4,400 เท่านั้นนะอีโก้คาร์เน้นใช้ในเมืองนะคะ ประหยัดน้ำมันถึง 23 กิโลลิตรกันเลยนะคะ คันนี้ได้สีน้ำตาลนะคะ ให้ลูกค้าดูกันเลย ใครชอบอีโก้คาร์แบรนด์นี้เป็นอีกแบรนด์นึงที่ราคาไม่แรงนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้าง ตรงนี้จะเป็นกระจกแบบปรับมือนะคะ ตรงนี้เป็นรุ่น 1.2 GL นะ ไม่ใช่เป็นไฟฟ้านะคะ เป็นกระจกปรับมือ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มด้านข้างตัวรถนะคะ ล้อตรงนี้จะเป็นล้อแบบล้อกระทะนะคะ ให้ลูกค้าดู รุ่นนี้จะได้ล้อกระทะเลย หรือถ้าใครอยากได้ล้อแม็กแจ้งได้นะคะ ทางร้านมีเปลี่ยนให้นะคะ ถ้าซื้อรุ่นนี้นะ ให้ลูกค้าดูกันเลยนะ ได้ล้อแบบนี้ไปเลย ตัวนี้จะเป็นยางตัวปี 18 นะคะ เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้นะคะ เปลี่ยนให้ทั้ง 4 เส้นเลย ลูกค้าจะได้ยางปีใหม่ไปนะคะ จะเป็นยางเปอร์เซ็นต์เป็นปี 2021 ขึ้นไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขนาดขอบ 15 นิ้วนะ ให้ลูกค้าดูกันเลย สวยๆ แบบนี้ ดูด้านข้างนะคะ มือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้สีน้ำตาลไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยๆนะ ด้านท้ายนะคะ Suzuki ciaz นะคะ ตัวนี้มีโลโก้ Suzuki สีบรอนซ์เงินโลโก้ Suzuki สีโครเมียมพร้อมกับสัญลักษณ์ตัวรุ่นของเซียสนะคะ ไฟท้ายจะเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟท้ายเป็นโปรเจคเตอร์นะ ให้ลูกค้าดูกันเลย ท้ายจะมีไฟทับทิมนะคะ2จุดด้านหลังแบบนี้เลย สภาพสวยๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้างนะคะ คันนี้ผ่อนเดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นนะ ให้ลูกค้าดูกันเลยนี่ค่ะ Suzuki ciaz นะคะ รุ่น 1.2 GL ราคาขาย 259,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ได้สีน้ำตาลนะ ให้ดูกันเลยใบสคบนะคะ ร้านเราถูกต้องตามกฎหมาย ดูในส่วนของด้านในนะคะ ด้านในตรงนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลย ไม่ต้องกังวลกันเลยค่ะ ลูกค้าสภาพยังสวยยังดีแบบนี้เลยนะคะ ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยๆนะสีนี้ ปกติแล้วคันนี้กว้างขวางมากเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันมากอีโก้คาร์เนาะ ให้ลูกค้าดูกันเลยดูในส่วนของตัวแรกก่อน ตรงฝาประตูนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ กระจกนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะ ด้านในเป็นเบาะผ้าอย่างที่เห็นเลย เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูกันค่ะ ตัวนี้ไม่จะเป็น 80,000 แล้วนะคะ เพราะว่ามันถึงร้านเนี่ย 79,000 กว่าๆนะคะ นี่ก็คือช่างขับ ไปชงสลับรถ สลับสาขาอะไรเงี้ยไมล์ก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะคะ แต่สภาพสวยเดิมเลย คันนี้ได้รถผ่อน 4,000 นะ ผ่อนเท่ามอเตอร์ไซค์เลย ซื้อไปได้รถเก๋งอีโก้คาร์ไว้ใช้งานเลยนะคะ ตรงโซนคอนโซลกลางนะคะ จะเป็นช่องระบายอากาศนะ พร้อมตัวเปิดวิทยุนะคะ แล้วก็เป็นแอร์แบบอนาล็อกปรับมือนะคะ เกียร์อัตโนมัตินะ สภาพสวยๆเดิมๆกันเลย ห้องโดยสารตรงนี้นะคะ จะมีไฟทั้งหมด 2 ตำแหน่งนะคะ ในห้องโดยสาร พาไปดูในเบาะด้านหลังกันเบาะด้านหลังสภาพยังสวยเดิมอยู่ไหม คันนี้เบาะสภาพยังสวยเดิมอยู่เลยนะคะ ใครสนใจนะ ติดต่อตักมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0659169359 นะคะตักยินดีให้คำปรึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเรื่องไฟแนนซ์นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ทางร้านรับประกันคือตัวโครงสร้างนะคะ เดี๋ยวตักให้ดูตัวโครงสร้างกันนะ โครงสร้างตรงนี้นะคะ จะเป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ให้มันโฟกัสนิดนึงค่ะ ให้ลูกค้าดูกันชัดๆเลยค่ะ เป็นเม็ด อาร์คเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการคีบการหนีบการทำขึ้นมาใหม่นะ ผ่อนเดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นคันนี้ เน้นใช้ในเมืองประหยัดมากๆนะคะ หรือว่าใคร อยากจะเอาไปใช้เป็นรถคันแรกผ่อนเบาๆ คันนี้ก็เหมาะนะคะ ดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างตักแกะ ตัวเม็ดอาร์คด้านหน้าให้ลูกค้าดูกันค่ะ ชัดๆไปเลย สภาพสวยๆแบบนี้เลย ซื้อรถกับเราที่เพชรยนต์ไว้วางใจได้เลยนะคะ เรื่องคุณภาพ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ซื้อไปตรวจสอบมาเจอว่ารถเคยมีชนหนักมาน้ำท่วมมา เอามาคืนที่ร้านยินดีรับซื้อคืน 100% นะคะ ให้ลูกค้าดูเม็ดหัวน็อตต่างๆกันเลย ชัดๆ สวยๆ แบบนี้เลยเนาะได้เครื่อง1,200นะคะอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวตั๊กพาไปดูในส่วนของท้ายรถกัน มาดูในส่วนของหัวน็อตท้ายรถกันบ้าง สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็นฝาท้ายนะ ปกติแล้วส่วนใหญ่ถ้ารถเกิดอุบัติเหตุมา ฝากระโปรงหน้าหรือฝาท้ายจะเป็นส่วนหลักๆที่จะเจอการชนการกระแทกนะคะ ให้ลูกค้าสังเกตได้เลย อันนี้เม็ดส่วนเม็ดเดิมกันเลย สีน้ำตาลแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาว สีเทา สีดำ ถ้าใครถูกโฉลกน้ำตาลชอบสีน้ำตาลคันนี้ ได้รถปี 2018 ไม่ถึงหลักแสนนะคะ ไม่หลักหมื่นนะ ผ่อนเดือนละ 4,400 เท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย ได้รถคันนี้ไปใช้ขับกันเลยค่ะ โคมไฟแท้นะคะ ดูกันชนหลัง เนียนๆแบบนี้เลย ไม่มีการบูดเบี้ยวนะคะ บุกเข้าไปเนาะทำใหม่ขึ้นมา ให้ดูคานตรงกลางกัน สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ดูในส่วนของที่เก็บยางอะไหล่กันบ้าง แอ่งกระทะตรงนี้สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ให้ลูกค้ามองเห็นกันชัดๆเลยนะ เปิดให้เห็นกันชัดๆเลย สวยๆเดิมๆเลยนะคะ สภาพดีๆเลย ตัวนี้จะได้เป็นตัวที่ปะลมยางนะคะ ฉุกเฉินนะ จะไม่มียางอะไหล่นะคะ ตัวนี้เป็นรถปีใหม่ แต่ถ้าลูกค้าอยากใส่เป็นยางอะไหล่ก็สามารถใส่ได้นะคะ เดี๋ยวตั๊กพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.2 นะคะ เป็นอีโก้คาร์นะ เป็นใช้น้ำมันเบนซินนะคะ เติมได้ 9195 ถึง E20 นะคะ แต่ว่าตั๊กแนะนำให้ลูกค้าเติม 9195 เครื่องจะเสถียรมากกว่านะคะ เครื่องนี้นะคะ 1.2 เป็นขนาด 4 สูบนะคะ ตัวนี้เป็น 91 แรงม้านะคะ ตัวเครื่องนะคะ ให้ลูกค้าดูกันเลยสภาพเดิมๆแบบนี้เลย ดูคานหม้อน้ำคานหน้านะคะ เดิมๆน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะ ได้รถปี 2018 ผ่อนเพียงเดือนละ 4,400 บาทเท่านั้น ผ่อนเบาๆไปเลย ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะคะ ตัวนี้นะคะมาจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ เลขเครื่องเลขถังอยู่ครบชัดเจนนะคะ Suzuki Ciaz คันนี้ ให้ดูฝากระโปรงกันเลย ฝากระโปรงเดิมไม่มีแกะไม่มีทำสีนะคะ เม็ดซีลเดิมจากโรงงาน ซื้อคันนี้ไปคุ้มๆเลยนะคะ ผ่อนไม่ถึงเดือนละ 5,000 บาทนะ ได้อีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันกันไปเลย ใครสนใจนะคะ ติดต่อตักมาได้ที่เบอร์ 0659169359 นะคะ แอดไลน์มาได้โทรมาคุยกันได้นะคะ เบ้าหัวโช้คนะคะ เดิมๆกันเลยน็อตเดิมๆด้านในนะคะ ไม่มีสลักแกะร่องรอยการแกะนะคะ ลูกค้าซื้อไปนะคะ ดูแลเช็คระยะตามรอบนะคะ ใช้ได้อีกยาวๆเลย เน้นใช้ในเมืองขับขี่ง่ายนะคะ ประหยัดน้ำมัน สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย เครื่องไม่มีร่องรอยของน้ำมันเครื่องรั่วไหลน้ำมันเยิ้มนะคะ ให้ลูกค้าดูกันชัดๆแบบนี้เลย มีรับประกันหลังการขายนะคะ มีการดูแลลงในสัญญาซื้อขายให้เลยนะ ถ้าตรวจพบเจอมามีเปลี่ยนเครื่องมามีชนหนักมาที่ร้านของเราเพชรยนต์ซื้อคืนกันเลยนะคะ ร้านของเรานะคะจะอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 นะคะ ตรงแยกมินบุรีนะ หากใครสนใจเข้ามาทดลองขับกันได้นะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตักลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ